10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊หยกโตโยต้ามากันอีกแล้วนะคะวันนี้จะพามาชมนี่คันนี้เลยนะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะ4ประตูนะคะหรือว่า Revo D-Cab Z Edition 2.4 นะคะรุ่นมิดนะคะเป็นท็อปเตี้ยนะคะตัวนี้พูดง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปชมตัวออปชั่นของตัวเตี้ยนะคะรุ่นท็อปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้นะคะเป็นเกรดรุ่นมิดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ ถ้าเทียบกับค่ายต่างๆเนี่ยมันน่าซื้อไหมไป สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Revo 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าตัว Z Edition นะคะรุ่นนี้เป็นเกรดรุ่น Mid เกียร์อัตโนมัตินะคะราคาค่าตัวของ Revo D-Cab นะคะ 2.4 Z Edition เกรดรุ่น Mid เกียร์อัตโนมัตินะคะราคาสีปกติทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ 832,000 บาทนะคะสีนี้เป็นสีขาวถูกลงอีก 7,000 นะคะก็จะเหลือ 825,000 บาทนะคะซึ่งมีทั้งรุ่นเกรดรุ่นตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมด้วยตัวเครื่องยนต์นะคะ 2GD นะคะตัวนี้เป็น4สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะคะเป็น DOHC นะคะ VN Turbo แล้วก็ Intercooler นะคะตัวนี้นะคะตัวแรงม้านะคะจะอยู่ที่150 แรงม้านะคะแล้วก็ตัวแรงบิดสูงสุดนะคะอยู่ที่ 400 นิวตันต่อเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะความจุถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ 80 ลิตรนะคะนี่เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะคะ สำหรับตัวด้านหน้านะคะตัวโลโก้ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตัวโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ถ้ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยมันจะเหมือนดูกลืนกันเนาะแต่ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งนะคะมันจะรับกับตัวตรงด้านนี้นะคะซึ่งในบางเกรดรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นสีโครเมียมแต่ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะและตัวนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะเป็นโปร่งแบบนี้นะคะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ด้วยอีกนะคะแต่ก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกรดรุ่นของตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดตกแต่งนะคะ ด้านหน้านะคะที่เป็น สีดำนะคะ แบบนี้เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับด้านล่างนะคะ มีครอบไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ไม่มีตัวไฟนะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวโคมไฟนะคะ ชุดโคมไฟขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นแบบ bi-beam LED นะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ พร้อม Follow Me Home นะ ตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ ชุดโคมก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ในรุ่นมิดนะคะสำหรับตัวเตี้ยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ เป็นสีดำนะ ออกเทานะคะ นี่ มันก็จะไม่ใช่ดำเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone นะคะ ขนาดล้อแม็กเนี่ยจะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ serial number ยางจะอยู่ที่ 215/55R17 นะคะ ในรุ่นมิดเนี่ยตัวยางอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นแม็กแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นลักษณะก้านแบบนี้เนาะ หน้ายางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย จะมีมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ไม่ให้มันดีดเนาะ แล้วก็ระบบตัว กันสั่นสะเทือนนะคะ นี่ระบบกันสะเทือนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นของกระบะรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะคะสำหรับด้านหน้านะ แต่ถ้าด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูให้ด้านหลังเนาะพาไปดูจะได้เห็นนะคะ ถ้าพูดแล้วมันจะไม่เห็นเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นแบบแหนบซ้อนนะคะพร้อม shock absorber นะคะ ปรับจูนพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกนะคะ มีครีบระบายความร้อนมาให้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นดรัมเบรกนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้ ในรุ่นนี้นะคะก็จะไม่มีตัวบันไดข้างให้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบบางท่านเนี่ยอยากได้เพราะหยกมีเนาะที่เพิ่งจองเข้ามานะคะ คุณหยกอยากได้ตัวบันไดข้างเนาะ ก็คุยกันอีกทีเนาะหลังไมค์นะคะ และสำหรับในรุ่นมิดนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะคะ กระจก ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยว แต่ว่าไม่พับไฟฟ้านะคะ อันนี้จะไม่พับนะ แต่ปรับไฟฟ้าภายในนะ แล้วก็ตัวนี้มือจับนะคะ มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันคือรุ่นท็อปของตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ ภายในก็จะให้มิติเป็นสีดำนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็ตัวนี้ไม่ใช่หนังเนาะแต่มันตกแต่งเหมือนหนังเล่นลายเย็บแบบนี้นะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว นี่เป็นสีเงินด้านแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ มือเปิด แล้วก็ชุดแผงควบคุมกระจกเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวา เนี่ยแล้วเวลาจะปรับก็คืออย่างนี้เหมือนที่หยกแจ้งเนาะปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่พับนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นล็อกปลดล็อกนะคะ กระจกออโต้เนี่ยมีเฉพาะฝั่งคนขับนะ แล้วก็ภายในนะคะสิ่งที่เปิดมา ตัวนี้เบาะก็จะยังเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าจากโตโยต้าเนาะ ของโรงงานให้มิติสีดำนะคะ แล้วก็เดินได้แบบนี้สีเทานะคะ นี่ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูเบาะเนาะ เบาะก็ดีนะ คือมันก็มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างอะถ้าเป็นเบาะผ้านะเวลาขึ้นรถมาแดดร้อนๆนะหยกว่าไม่ร้อนนะ บางคนก็ชอบนะ แต่ถ้าใช้ไปนั้นอันนานๆเนี่ยอาจจะอมฝุ่นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ที่เก็บของตรงกลางก็จะเป็นแบบเย็บด้วยผ้าแบบนี้นะคะ กล่องเก็บของก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ด้านหน้านะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับตรงด้านนี้เนาะก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็คือควบคุมระบบไฟหน้านะคะ ปรับ สูงต่ำเนาะ เวลาที่เราบรรทุกของนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ กรอบแอร์ก็จะเป็นตัว สีเมทัลลิกสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเนาะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยก็จะเป็น3ก้านนะคะ เย็บด้วยหนังแบบนี้นะคะ นี่จับกระชับมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่ควบคุมการทำงานของจอนะคะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงจากทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าในตัวเตี้ยรุ่นนี้ก็จะยังไม่มีตรงนี้นะPaddle Shift นะยังไม่มีนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะเป็นตัวจอ TFT นะ แล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัวนี้แอร์ไฟเบรกฉุกเฉินจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่ เป็นลักษณะนี้ ถ้าด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น cool box นะคะ เก็บของความเย็นได้แต่แบบไม่ได้เย็นจนถึงขนาดน้ำแข็งเกาะนะ แต่ถ้าสมมติไม่ใช้ก็ เหมือนปิดนะคะ อันนี้มันอาจจะล็อกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกาะ ที่เก็บของนะคะ นี่ แล้วก็ภายใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหยกจะพูดถึงตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาแล้วนะคะ นี่ นะคะ ในรุ่นนี้มีลำโพงนะคะ 4 ตำแหน่งเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ เกียร์นะคะ มาถึงตรงด้านล่าง อันนี้ปรับแอร์จะยังเป็นแบบ ธรรมดาอยู่เนาะ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้านะคะ นี่ปรับอากาศภายนอกภายในจะปรับตรงไหนเนาะ จะอยู่ตรงด้านนี้หมด ตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางของธรรมดานะคะ แล้วก็ที่วางแก้ว เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะคะ ฐานรองเกียร์ก็จะเป็น สีดำนะคะ แบบนี้ มีกรอบสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Eco Power นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ Eco เนี่ยเหมือนPower เนี่ยเหมือนเป็นตัวเร่งรอบเนาะ เบรกมือก็ยังจะเป็นแบบมืออย่างนี้นะคะ พร้อมมือจับกระชับ แล้วก็พูดในเรื่องของตัวพวงมาลัยเนาะ ก็จะพูดถึงว่ามันสามารถเอาขึ้นลงได้นะ นี่ เดี๋ยวนะ แต่ว่าหยกคือมือเดียวไงเนาะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ดูอยู่เห็นเนาะ แต่ว่าถ้ายังไงอยากมาดูรถเนี่ย คือนัดดูที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Airbag นะคะ แล้วก็ มี Airbag นะ 3 ตำแหน่ง 2 ฝั่งเนาะ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้กระจกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกระจกแต่งหน้าเลยอะ่ะ อ๋อมีฝั่งคนนั่ง คือไม่ให้คนขับแต่งหน้า ต้องมานั่งตรงนู้น ตัวนี้ก็จะเป็นที่ เก็บแว่นนะคะ แล้วก็ควบคุมไฟตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟห้องโดยสารให้นะคะ โอเค โดยรวมนะคะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวหยกจะพาไปชมด้านหลังนะคะ เปิดมาด้านหลังภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คล้ายๆกับด้านหน้านะ ตัวนี้ก็จะคือเป็นลำโพงนะคะ ภายในก็จะเป็นเหมือนกันนะคะนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่แบบนี้สีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่พักแขนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองนั่งมิติด้านหลังนะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีพวกแอร์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ ที่แขวนของมีให้นะคะ เวลาที่เรามองจากด้านหลังนะคะ แล้วนั่งไปด้านหน้านะ หยกว่าก็โอเคนะ ตัวนี้ ชอบตรงมันเป็นเกียร์อัตโนมัตินี่แหละเนาะ ภายในห้องโดยสารนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างพวกสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยนะ พวกอันเนี้ยตัวสาย คาดก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แบบดึงรั้งกลับนะ นี่มีให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแอบดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อ๋อ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่ล็อกเด็กเนาะ ISOFIX ในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ควรมีเนาะ ควรมีแล้วก็อันนี้เป็นข้อดีของโตโยต้าเลยคือเวลาที่เหมือนเด็กนั่งในรถเนี่ยเรากดล็อกตรงนี้นะคะประตูมันก็จะไม่เปิดเนาะ แบบเวลาลูกหลานเด็กๆอ่ะไม่รู้เรื่องนะก็อันนี้คือควรมีนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ หยกว่าโดยรวมอ่ะคือสวยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีสติกเกอร์นะคะ Z Edition อยู่ด้านท้ายนะคะแล้วกระบะท้ายสำหรับ4ประตูจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ จะให้มิติเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังเห็นไหมเอ่ยจะมีตัวแบบไล่ฝ้าไว้ให้นะคะ สำหรับไฟด้านท้ายในรุ่นD-Cab 2.4 Z Edition รุ่น Mid Auto นะคะที่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของตัวเตี้ยนะคะตัวนี้ไฟท้ายนะคะจะเป็น LED Light Guiding มาให้แล้วนะคะตัวนี้เวลากลางคืนเนี่ยเส้นไฟมันจะขึ้นสวยแล้วก็ ส่องสว่างนะคะทำให้ทัศนวิสัยสำหรับคันที่ขับรถตามมาเนี่ยมันก่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับรถยนต์คันนี้ด้วยเนาะมาพร้อมด้วยตัวโลโก้นะคะตัว Hilux Revo นะคะนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ทางด้านนี้นะคะมือเปิดด้านหลังนี่เป็นโครเมียมแบบนี้เนาะ เป็นโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะ ถ้าด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะมาพร้อมด้วยชุดกันชนด้านหลังเนาะ เป็นสีดำนะคะ สีดำเมทัลลิกแบบนี้ เป็นชุดกันชนด้านหลังมาให้แล้ว นะคะ โดยรวมก็คือโอเคนะดูลงตัวนะแต่สำหรับลูกค้าที่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าอยากได้ในตัวของพวกเซ็นเซอร์หรืออะไรเนี้ยที่ติดตั้งเพิ่มเติมอันนี้ก็คุยรายละเอียดกันได้นะคะ อยากได้สิทธิ์เซ็นเซอร์เนาะไว้ถอยสักนิดนึงว่า เวลาถอยจะได้ไม่ต้องระวังมากนะคะนี่อันนี้ก็สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะว่าจะซื้อเพิ่มหรือว่าทำในรายการของแถมยังไงนะคะนี่เดี๋ยวโยจะพาไปชมนะคะอีกครั้งหนึ่งรอบคันเนาะ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
หลังจากที่พาไปชมนะคะ คันนี้นะคะ ตัวมิดนะคะ 4 ประตูเตี้ยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าทุกอาชีพนะคะ สามารถใช้เงินดาวน์นะคะ 39,000 นะคะ ผ่อนเพียง 8,600 XX นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ดาวน์สูงนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ 48 งวดนะคะ ยังไงทักสอบถามนะคะ ขอใบเสนอราคาประจำเดือนได้นะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะหยกนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำ โตโยต้า TBN นะคะ สาขาอ่อนนุชลาดกระบังนะคะ สาขาบางนา สาขากาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็สาขารามคำแหง ลูกค้าสามารถรับรถที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ 092-429-8226 นะคะ แล้วก็ทัก ID Line นะคะ ขอโปรโมชั่นได้เลยนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่กำลังนิยมเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้โปรแบบล้อแม็กแต่งซิ่งเนี่ย ที่เราก็มีทำให้นะคะ หวังว่าจะได้พบกันนะคะ ในวันส่งมอบรถนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หยกโตโยต้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ